<laughs> และที่เห็นอยู่นั่นคือช่างปอน เรียกว่าผู้จัดการร้านก็ว่าได้ เอวเนี่ยพลิ้วระดับจังหวัด อย่าให้ได้ลองสะบัดนะเดี๋ยวจะติดใจ ก็ขอไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เริ่มกดแรงจากบั้นท้ายสัก 25.8 นิวตัน เพื่อต้านแรง G 9.81 ของโลกใบนี้ โดยมีน้ำหนักฮอทดอกเนี่ยเป็นจุดเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง แต่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะผ่านมวลอากาศเล็กน้อย ส่วนปลายทางเนี่ยไปบรรจบไม่แก้มก็เบ้าตา แต่ก็ไม่นำพาที่จะหยุดพยายาม แต่ว่าโลกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ถึงจะพยายามสักเท่าไหร่แต่สุดท้าย
จะทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ขนาดตั้งใจแล้วนะ ยังไงคนอย่างฉันก็ ทำไมโลกมันมืดมนอย่างนี้
ก็มาต่อที่ช่างบูมทรงดีดเดี๋ยวมาดูดีไส้กรอกมันจะดีดสมชื่อหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าคนเนี้ยเอวพลิ้วระดับสอนอเป็นที่จับตามองของชายชุดสีกากีแม่พ่อหนุ่มคนนี้เราไม่ธรรมดา แต่ว่ายังไม่ทันโชว์ลีลาสักเท่าไหร่ฮอทดอกคู่ใจเขาก็บอกว่าขอแยกทาง มาถึงคิวของตัวตึงของทาง Racetec นั่นก็คือช่างโนยิ้มหวานและเขาไม่ได้ตึงแค่ตัว ไม่ว่าจะเป็นกางเกงรวมถึงเสื้อเนี่ยตึงไปหมดดีกรีเอวพลิ้วระดับโรงพยาบาลเพราะว่าแวะไปตรวจความดันเบาหวานทุกปี ตอนนี้ยังดีที่ไม่ต้องตัดขา ปีนี้ใครจะรีบมาหาก็รีบมานะครับปีหน้าอาจจะเห็นนั่งวีลแชร์ทำรถแล้วก็ได้ ข้อได้เปรียบของเกมนี้ของช่างโนก็คือฟันคู่หน้าที่ได้ออกแบบเว้นระยะห่างของไส้กรอกเป็นอย่างดีเหวี่ยงไส้กรอกแค่ทีสองทีก็น่าจะสำเร็จแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเอว